ถ้าจะถ้าเป็นผู้หญิงก็ส่งเสียงกรี๊ดแทบตลอดเวลาเวลาไม่ได้อย่างใจนะคะ อย่างบางทีเนี่ยเขาจะเข้าเต้าแล้วแม่เขาขยับเนี่ยเขาดูดไม่ถนัดเขาก็จะร้องแบบอ้าเหมือนแบบ แล้วก็ส่ายหัวด้วยหงุดหงิดนะคะ
ใช่แต่ตามจริงต้องกินน้ำ เห็นไหมเมื่อกี้ให้กินน้ำก็พ่นพ่น
ดูน้องแฝดทุกวันน้องแข็งแรงมากโตเร็วๆมาก เป็นกำลังใจคุณหมอและควานนะคะ คงเหนื่อยกันน่าดูขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ปกติแล้วช้างเราต้องแปดสิบขึ้น
โอ้หญิงเล็กไปไหนอ่ะ ไปไหนลูก ไปไหนคะ ชิมแตงกวาเหรอ หญิงเล็กเขากำลังสำรวจเนื้อแตงกวานะคะ เขาเขาเหยียบให้เนื้อแตงกวามันแบนให้แตงกวาแบน แล้วเขาก็พยายามที่จะ เอางวงเนี่ย
ซื้อผลไม้ป้อนน้องได้ครับ ป้อนช้างไม่เครียดนะครับป้อนถึง
ปางช้างหมอพลอยมีแต่ช้างสวยๆขอบคุณมากเลยค่ะ
ความอร่อยนะครับช้างที่นี่มีเยอะมากแล้วก็
โอ้ยนี่เดี๋ยวหมอพาไปดูลูกสาวหมอขี่ช้างนะคะวันนี้น้องแอลลี่
ให้ดูได้ว่าสนุกสนานคุณหมอเห็นภาพนะครับเดี๋ยวเข้าไป ที่ยังดูพักช้างนะครับ
เขาทำ เอ่อที่นี่เราก็จะมีกิจกรรมนะคะ
ก็
ขี่ช้างลงแม่น้ำนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจ แล้วก็
เพนียดของช้างอยุธยานะครับยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่มา
ปั้นอาหารอาบน้ำให้ช้าง นี่เดี๋ยวพาไปดู
ชมน้องแฝดมาเที่ยวหานะครับที่นี่ก็
พี่แอลลี่
ไม่ได้เปิด
พี่แอลลี่ปิดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ คนภายนอกได้เข้ามา
อุ้ยมาแล้วแม่สวัสดีค่ะ
ตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นที่พักช้างนะครับแต่ก็ต้อนรับทุกๆท่านนะครับ
ไปดูน้องแอลลี่ขี่ช้างนี่ไง ไม่ไม่ดูแค่นี้แหละ
ที่เข้ามานะฮะที่เข้ามาดูน้องแฝดนะครับ
ไม่เดิน
น้องก็มีเอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะคะ วันนี้ วันนี้น้องแอลลี่เขาไปอยู่กับโปรแกรม
ที่นี่มีช้างเยอะมากนะครับคุณออมมีช้างมากที่สุดในประเทศไทย
นักท่องเที่ยวนะคะพอดี
นะครับสองร้อยเชือก
น้องแอลลี่ปิดเทอมแล้ว แล้วหมอต้องทำงานไม่
แล้วก็ที่เพนียดของช้างอยุธยาเนี่ยี
ไม่ม เวลาดูน้องทั้งวันนะคะ
มี ที่เดียวเนี่ย ลานช้าง
ก็เลยฝากน้องแอลลี่ไปกับ
อยุธยาใหญ่พเนียด มาชมน้องแฝดแล้วนะครับไปนั่ง
โปรแกรมนักท่องเที่ยวให้เขาไปเลี้ยงช้างไปอยู่กับช้างเลย
ช้างที่
สวัสดีค่ะ สนุกไหมคะ วันนี้สนุกไหมคะลูก
ทำไมไม่แพงนะครับ
ทำอะไรมาบ้างคะ
นะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับซื้ออาหารน้องช้าง
เก็บขี้ช้างทำอะไรอีกคะ
ป้อนอาหารช้างที่นี่ก็ยินดี
ดูแลลูกช้างแฝด
ทั้งคนไทยแล้วก็
อืม ฮะ
ชาวต่างชาติ
ฝนลง